วันพุธครับ
4 โมงเช้าวันพุธที่ 16 พฤศจิกายน 2565 ผมอยู่ที่กุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ สมัยก่อนเขาสิเอิ้นบัวขาวบัวขาวแม่นนี่บ่
ครับผม
เป็นคำที่เรียกนะคือโคราชนครราชสีมาเนาะ นครราชสีมาเขาสีเรียกโคราช กุฉินารายณ์นี่เขาสีเรียกบัวขาวเป็นหาวเป็นคำที่คุ้นเคย แล้วก็เป็นเส้นทางผ่านขึ้น มุกดาหารผ่านขุนป่าขึ้นยัง แต่ก่อนเป็นเส้นทางสมัยก่อนเขาเรียกพกคกับมีเนาะถือว่าขึ้นซื้อนะครับมันบ่ รถน้ำมันรถหยังมาแลนสมัยก่อนนี่ถือว่าโอ้โหเนาะเปรียวนะบัวขาวนี่
สี่เลนเป็นเส้นทางเศรษฐกิจ
ตอนนี้เป็นเส้นเศรษฐกิจใหญ่ที่วิ่งเข้าสู่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเข้าลาวแล้วครับเจริญอย่างยิ่งณตอนนี้ผมกำลังไลฟ์สดนะครับหมออิ๋วนะครับอิสรภาพเลียนแก่นสารนะครับคนไลฟ์สดก็คือ ผมนี่ครับอิสรภาพเลียนแก่นสารท่านเข้าไปกดติดตามได้ใน Facebook ส่วนตัวของผมก็คืออิสรภาพเลียนแก่นสารนะครับ แล้วก็ ในแลมโบนะครับมาผสมแลมโบ TK579 เขาก็จะมีเพจนะครับก็จะมีเพจของเขาก็คือ แลมโบ้579เข้าไปกดดูในเพจได้นะครับ นี่นะครับเฟซบุ๊กของผมนี่ครับเนี่ย เข้าไปกดนะครับมีรูปง่วนี่ครับนี่คือ Facebook ของผมนะครับอิสรภาพเลี่ยนจันสารนี่นะครับเนี่ยเขาไปกดติดตามได้นะครับนี่ กดเข้าไปปึ้ง นี่แหละครับอันนี้คือ Facebook ของผมอันนี้ยังไม่ยังกับเพิ่งเปิดเบอร์ยังกับเปิดเครื่องใหม่นะครับเปิดเครื่องนี้เครื่องใหม่มีผู้ติดตาม 28,998 คนนะณตอนนี้ครับอันนี้ของแท้นะครับแล้วก็ เฟซหรือว่าเพจหรือว่า YouTube ผมจะมีเบอร์โทรศัพท์ชัดเจนโชว์นะครับเนี่ย 0890000527 0905799579 ต้องมีเบอร์ชัดเจนถ้าไม่มีเบอร์โทรศัพท์ชัดเจนนี่ ปลอมนะครับอันนั้นคือของปลอม แล้วก็ช่อง YouTube ผมจะมีช่องเดียวนะครับช่องเดียวก็คือโคบานนะครับเข้าไปกดติดตามในช่อง YouTube โคบานภาษาไทยนะครับสระโอคอควาย บอยไม้สระอาลอลิงนั่นคือช่อง YouTube ของผมนอกนั้นปลอมนะครับเป็นของปลอม ซื้อยังครับเนี่ยเดี๋ยวคุณเดี๋ยวแป๊บนึง
บทปานโตครับ
คุณอะไรนะ
ผู้บทปานโตครับ
คุณภู
ผู้บท
บทปานโต
ครับผม
เป็น FC ผมไม่เคยมาแต่ข้อมูลดีทุกอย่างบอกถ่ายรูปส่งไลน์ส่งเลยแล้วก็แชร์ตำแหน่งที่ท่านเยี่ยมยอดสถานที่ศาสตร์เขาทำซองไว้อย่างดีนะครับเดี๋ยวจะซูมไปให้เบิ้ง แต่ผมบ่ใส่ซอง อายุต้นหนาเดี๋ยวจะเดินเข้าไปผมเดินเข้ามาผมต้องการไลฟ์สดให้พี่น้องเดี๋ยวเบิ้งว่าไม่จำเป็นต้องมีซองถ้าเรามีต้นไม้เห็นปะดีป่ะครับต้นมะม่วงไม่ต้องฝังเสา เอาเบิ้งให้เบิ้งเลยไม่ต้องฝังเสาไม่ต้องทำซองแล้วก็การไลฟ์สดออกมามันจะได้อรรถรสอย่างยิ่ง ก็เลยมาอยู่ตรงนี้ ปึ๊บนะ ผมขี่รถเข้ามานะ เริ่มแรกนะผมกับมีนาวาร่าคันหนึ่งเนาะเกียร์ออโต้7 speed ผมใช้เงินซื้อไหมผมถามนาวาร่าตัวนี้ ใช้เงินซื้อนะเงินส่วนตัวนะครับหาด้วยลำแข้งด้วยเลือดตาบอกกระเด็นดอกมันยังอยู่ข้างในอยู่เลือดตา นะเหนื่อยนะครับแล้วก็โทรศัพท์ที่ผมใช้นี่ iPhone 13 Pro เครื่องละเครื่องแสน ซื้อมาเพื่อที่จะมาไลฟ์สดให้พี่น้องทางบ้านได้รับชม แล้วก็มันจะไปปรากฏเวลาไลฟ์สดมันจะปรากฏอยู่ใน Facebook ส่วนตัวของผม พี่น้องเกษตรกรสามารถแชร์ได้นะครับ เพราะว่าในการแชร์ของท่านนี่ ซื้อผมรายละเอียดของผมทุกอย่างเบอร์โทรทุกอย่างมันคือของผม แต่ไม่สามารถ ก๊อปปี้คัดลอกไปลงช่อง YouTube ไปหาเงินหรือว่ากิจกรรมต่างๆ โดยที่ผมเสียผลประโยชน์ อันนั้นทำไม่ได้ผิดกฎหมายนะครับ มีโทษร้ายแรงนะครับ ทั้งอาญาทั้งไอ้แพ่งอันว่าหนักนะครับ คุณไม่สามารถก๊อปปี้มันง่ายโพด นั่งกระดิกขาอยู่บ้านแล้วก็เห็นหมออยู่ไลฟ์สดปุ๊บแล้วก็ก๊อปไปลงมันไม่ใช่นะครับ แล้ว ผิดพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์อย่างร้ายกาจอย่างยิ่งนะครับฝากบอกทุกท่านท่านสามารถแชร์ได้เพราะว่าแชร์เข้าไปนี่มันก็เป็นของผมมันบ่ แต่ท่านไปก๊อปปี้ไปลอกเลียนแบบเอาไป modify ผิดกฎหมายอย่างยิ่ง ยกตัวอย่าง ผมเอาไอ้รูปโคของ SG ของเสี่ยเก่งเนาะ ผมก็ก๊อปมาลงหน้าเฟซผมแล้วก็ผม modify อาจจะมีการดัดแปลงนิดนึง แต่ในเนื้อหานั้นอ่ะ มันเสี่ยเก่งเขาได้ผลประโยชน์ SG เขาได้ผลประโยชน์เห็นว่าผมบอกผมผสมแล้วนะแต่ที่จริงถ้าเอาจริงๆผิดกฎหมายนะแต่เจ้าของก็คือ SG Cattle เสี่ยเก่งเขาเบิ่งแล้วว่าโอเคหมออิ๋วเขาเฮ็ดเข้าไปนี่เขาก็ได้ผลประโยชน์โดยเขาบ่ได้เฮ็ดเอียงหนาเกียรติไปหากินบ่ได้เอาไปลง YouTube
ได้รับอนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์ครับ
แมนไอ้แต่ต้องมีละต่อให้เสี่ยเก่งบอกว่าเอียงก็เอาไปโลดพี่หมออิ๋วเอาไปโลด แต่ไม่ได้มีลายลักษณ์อักษรเสี่ยเก่งเล่นงานผมขึ้นไหนเด้ เพราะไม่มีลายลักษณ์อักษร โบ้แต่ปาก แม่นว่าถ้าจะเล่นงานน่ะแต่เสี่ยเก่งกับเบิ้งความเหมาะสมในสังคมแล้วสิไปเล่นงานหมออยู่ยังไงเพราะว่า ผมเอามาเขาก็ได้ผลประโยชน์ นะอันนี้ยกตัวอย่างอย่างตัวเนี้ย ผมเข้ามาเนี่ยไม่สามารถมาถ่ายคลิปวิดีโอได้นะถ้าเจ้าของเขาไม่อนุญาตนี่ไม่เนี่ยคุณเนี่ยคุณอย่างนะ
ผู้บทครับ
คุณพบทเนี่ยผมมาไลฟ์สดอย่างเงี้ยถ้าเจ้าของเขาไม่อนุญาต ผมไม่สามารถมาไลฟ์สด แต่ในการไลฟ์สดแล้วก็ผมถ่ายคลิปวิดีโอทุกอย่างเนี่ยเจ้าของผมมีสิทธิ์ได้ หมดเลยนะเนี่ย ไม่เนี่ยเอามาอยู่มาได้เนี่ยผมเป็นเจ้าของเจ้ามาถ่ายฮอดเฮียนข่อยงัวข่อยนี่เนี่ยข่อยมีส่วนร่วมไม่ใช่นะครับ เพราะว่าผมลงทุนรถเป็นล้านโทรศัพท์แล้วก็เดินทางมาอีก150โล นะแล้วก็ดูการไลฟ์สดเจ้าของก็ได้ประโยชน์ แต่ลิขสิทธิ์หรือว่าทุกอย่างนี่เป็นของผมนะ แต่ก็เจ้าของบ่พอใจกับบ่ทายอ๋อบ่อยู่คือเฮ็ดจังซี่ว่าบ่มักมาไลฟ์สด บ่คำนี้ออกมาแล้วมือหลังผมสิมาเหยียบคอกเจ้าว่าผมถาม แม่นบ่ลองพูดออกมากับผมด้วยเนี่ยเอ้า ผมจะมาเหยียบผม ยิ่งดีเห็นบ่
ครับผม
ฝากนะครับนี่คือเรื่องเป็นเรื่องใหญ่ร้ายกาจนะครับ เพราะว่า คุณเอาไปลงช่อง YouTube นะ มันผิดกฎหมายนะครับ เอาไปหาเงินเนี่ยเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ ไม่ใช่เรื่องเล็ก ๆ นะครับ ก็เลยฝากนะครับ วันที่ไลฟ์สดวันนี้จะไปปรากฏอยู่ในช่อง YouTube อีกช่องหนึ่งก็คือช่อง โคบานคือช่องของผม แต่ถ้าไปปรากฏช่องอื่น นั่นคือละเมิดลิขสิทธิ์ นะนั่นคือการละเมิดลิขสิทธิ์ของผมนะครับขอบคุณทุกท่านที่มาเยี่ยมชมง่ายป่ะครับง่ายป่ะครับพี่น้องเนี่ย ต่อเปิดเลยเดี๋ยวผมจะเชื่อว่าเขามีความตั้งใจทำซองไว้อย่างดี แต่ผมเอาหวังนี้เพราะว่าผมต้องการไลฟ์สด บ่แม่นธรรมดาเลยครับเนี่ยคนเนี่ยวาด นะเขาทำซองไว้อย่างดีแต่ผมต้องการจุดนี้เนาะให้คนชาวบ้านเบื้องหน้าง่ายๆครับซองมันอย่าไปยุ่งยากแล้วมันแข็งแรงด้วยไม่ต้องฝังเสา นะบ่ต้องฝังเสาครับ บ่ต้องฝังเสา เยี่ยมยอดนะครับซองนะครับใช้ราวข้างราวเดียวความยาวอย่าให้เกิน1.30 เมตรนะครับต่อให้โคตัวยาวตัวสูงตัวใหญ่ ยาวขนาดไหนตูดมันล้นเราก็สามารถใช้เชือกลังได้นะครับ เห็นไหมเขาก็เลยแก้ปัญหาแม่งวัดบ่แล้วหมออยู่เว้าย้ำนักย้ำหนาว่าอย่าให้เกิน1.30 เมตรเขาทำยาวไป เขาก็เลยแก้ปัญหากันเลย เอาอีกท่อนหนึ่งมาขวางหน้าอกก็เยี่ยมยอดครับเนี่ยเพื่อให้จะให้ตูดล้นนะครับเขาเลยแก้ปัญหาเพราะว่าเขาเห็ดเกินนะไอ้ยาวเกิน ยึดจากด้านในกันกระแทกกันง้อโดดเยี่ยมยอดนะครับกระแทกไปไหมปึ้งปึ้งมัน ก็อยู่นะครับยึดข้างบนยึดความแข็งแรงถ้าเหนือชั้นข้างล่างนี่ครับนี่ ยึดอีกนะครับเนี่ยเสาสองต้นข้างล่างข้างหลังนี่ ยึดอีกมันก็จะแข็งแรง ช่องข้างหน้านี่ความแคบนี่อย่าให้เกิน40 เซนนะครับความกว้างนะครับเพื่อบีบหน้าอกกระชับความกว้างด้านท้ายนี่เอา70 เซนนะครับเอา70 เซน ความยาวจากเสาหน้าถึงเสาหลังนี่อย่าให้เกิน1.30 เมตรอันนี้มันยาวไปเขาก็เลยแก้ปัญหา เอาตัวนี้มาขวางไว้ ช่วงท้าย ให้ใช้ราวเดียวนะครับราวยังก่อนราวข้างให้ใช้ราวเดียว ราวเดียวนี่ให้ยื่นออกมาอย่าตัดนะครับนี่ ให้ยื่นออกมาอย่างน้อย70 เซนนะครับ เนี่ยยื่นออกมา70 เซนเพื่อจะทำไม้ตัวหนึ่งขวาง50 เซนไว้ล้างจมูกนะครับอันนี้มันไม่มีที่ล้างจมูกหรือไม่ถ้ามีอันเดียวแข็งแรงอันเดียวปุ๊บก็ยื่นมาแล้วก็ฝังเป๊กแต่มันเปลืองครับฝังเสามันเปลืองสู้เรายื่นออกมาเลยครับเด้อ70 เซนได้เนี่ยอย่าตัดนะครับยื่น70 เซนแล้วก็เอาไม้ขวางด้านหน้าก็จะมีที่ล้างจมูก ความสูงด้านหน้าให้เหนือหัวไหล่นะครับหรือว่ากลางลำตัวนะครับเล่านี่ ความสูงท้ายให้อยู่ติดท้องเหนือฐานเต้านมนะครับติดท้องเหนือฐานเต้านมนะครับ เอาให้เนียนนะครับท้ายเนี่ยให้เนียนเวลาจูงเขามันจะบ่ติดหัวไหล่งัว โดยรวมถือว่า เยี่ยมยอดนะครับเยี่ยมยอดคะแนนเต็มร้อยก็ให้เจ้า85นะเห็นผมไล่สดหลายเทียกันยังมีขอขาดโต๊ะโอ้ย ให้ถึง90เลยเอา พื้นสะอาดพื้นแห้งสะอาดอย่าให้อยู่ในคอกนะครับอย่าให้อยู่ในคอกเยี่ยมยอด นะเยี่ยมยอด ขอบคุณที่มาเยี่ยมชมเห็นว่ารถผมจอดเต็มตำแหน่ง เห็นว่าครับผมอยู่ๆผมเอาวัวเสียเก่งมากผิดกฎหมายนะครับรูปที่ผมเอาไปลงรูปของไอ้ SG Breeding Service เพียงแต่ว่าเขาไปมองดูแล้วโอเคเขาได้ประโยชน์แล้วก็ไม่ได้ทำให้เขาเสียหายนะครับแล้วก็ ผมไม่ได้เอาลงไปลงช่อง YouTube แสวงหาผลประโยชน์นะครับผมมาลงหน้าเฟซผมแชร์ได้นะครับให้ท่านแชร์ทุกท่านนะครับนี่ การไลฟ์สดใน Facebook ผมแชร์เข้าแชร์ Facebook นะครับแต่ไม่สามารถ Copy เอาไป modify ไปเปลี่ยนแปลงไปดัดแปลงลงช่อง YouTube ได้นะครับนะฝากด้วยครับเป็นเรื่องใหญ่นะครับเป็นเรื่องใหญ่นะครับว่ากันด้วยเรื่องกฎหมายแหละครับวันนี้ขอบคุณครับ